สำนักข่าวดังของอินเดีย ออกมาพูดถึงมรดกจากการปกครองของอาณานิคมที่ประเทศไทยต้องพบเจอ ในขณะเปรียบเสมือนสิ่งที่อินเดียต้องประสบมาตลอดเช่นกัน ในช่วงการปกครองของฝรั่งเศส แผนที่ที่จัดทำขึ้นไม่ได้ให้ความชัดเจนเต็มที่เกี่ยวกับพื้นที่บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานี้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาคล้ายกับที่อังกฤษทิ้งปัญหาแผนที่ไว้ในอินเดีย โดยสำนักข่าวดังอินเดียได้อธิบายถึงความขัดแย้งชายแดนที่รุนแรงระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งมีต้นตอมาจากวัดพระวิหาร อารามพระศิวะโบราณ สถานการณ์นี้บานปลาย จนทำให้นายกรัฐมนตรีไทยถูกถอดถอนจากตำแหน่ง หลังจากการโทรศัพท์ที่ถูกบันทึกเสียงไว้หลุดออกมา ซึ่งถูกมองว่าเป็นการบ่อนทำลายกองทัพไทย รายงานยังระบุว่า จีนเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนกัมพูชา และอธิบายว่าวัดแห่งนี้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกที่สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 9-11 โดยราชวงศ์ขอม และสะท้อนถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรมและศาสนาของอินเดียใต้ ที่แพร่หลายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านการค้า และสุดท้ายข้อพิพาทนี้ส่งผลให้นายกรัฐมนตรีไทย ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง และสื่อดังของอินเดียยังได้พูดถึงว่ามีหลักฐานที่แสดงว่าอินเดีย เคยเข้ามาช่วยเหลือในการบูรณะนครวัด และวัดอื่น ๆ ในหมู่ปราสาทนครวัดครับ หน่วยงานสำรวจทางโบราณคดีของอินเดีย Archaeological Survey of India หรือ ASI ได้ทำการบูรณะนครวัดในช่วงปี 1986 ถึง 1992 นอกจากนี้ อินเดียยังคงให้การสนับสนุนงานบูรณะวัดอื่น ๆ ในกลุ่มนครวัดอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามงานบูรณะในอดีตของ ASI ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากนักบูรณะชาวยุโรป เกี่ยวกับวิธีการและวัสดุที่ใช้ โดยเฉพาะการใช้สารเคมีเพื่อป้องกันความชื้นซึมเข้าสู่โครงสร้าง ปัจจุบันมีความพยายามอย่างมากในการสร้างขีดความสามารถของกัมพูชาเองในการบูรณะและอนุรักษ์ปราสาทต่างๆ หน่วยงานเช่น World Monuments Fund หรือ WMF ได้ทำการฝึกอบรมและจ้างช่างเทคนิคด้านการอนุรักษ์ชาวกัมพูชาจำนวนมาก ทำให้ความจำเป็นในการพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกลดลงอย่างเห็นได้ชัด หน่วยงาน APSARA National Authority ของกัมพูชา ซึ่งรับผิดชอบในการบริหารจัดการและอนุรักษ์นครวัด ก็มีบทบาทสำคัญในการดำเนินการนี้ โดยมีการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากนานาชาติ รวมถึงเยอรมนีและจีน ที่มุ่งเน้นการฝึกอบรมและถ่ายทอดความรู้ให้กับช่างบูรณะชาวกัมพูชา นอกจากนี้ค่ะ สื่อดังอินเดียวิเคราะห์ออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ปัจจัยทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิรัฐศาสตร์ที่มีส่วนทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องระหว่างไทยและกัมพูชามีหลายอย่าง ปัจจัยทางประวัติศาสตร์ ข้อพิพาทเรื่องพรมแดนที่มีมายาวนาน ความขัดแย้งหลักระหว่างไทยและกัมพูชา มีศูนย์กลางอยู่ที่ข้อพิพาทเรื่องพรมแดนเก่าแก่เกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร มรดกจากการปกครองของอาณานิคม ในช่วงการปกครองของฝรั่งเศส แผนที่ที่จัดทำขึ้นไม่ได้ให้ความชัดเจนเต็มที่ เกี่ยวกับพื้นที่บริเวณชายแดนนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาคล้ายกับที่อังกฤษทิ้งปัญหาแผนที่ไว้ในอินเดีย คำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ในปี 1962 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ตัดสินว่าปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ประเด็นของพื้นที่ 4 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทยังไม่ชัดเจน ทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงกันอย่างต่อเนื่อง การก่อสร้างปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นวัดพระศิวะอวตารสิกขเรศวร ได้รับการสร้างขึ้นระหว่างคริสตศตวรรษที่ 9 ถึง 11 ในรัชสมัยของกษัตริย์ขอมเช่น พระเจ้าธรรมอโศก หรือยโสวรมัน พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ปัจจัยทางวัฒนธรรม ความสำคัญทางศาสนา ความขัดแย้งมีศูนย์กลางอยู่ที่วัดพระศิวะโบราณแห่งนี้ อิทธิพลของศาสนาฮินดู วัฒนธรรมอินเดียใต้โดยเฉพาะจากทามิลนาดู มีอิทธิพลอย่างมากต่อภูมิภาคนี้ ซึ่งประกอบด้วยไทย กัมพูชา และเวียดนาม ผ่านการค้าทางมหาสมุทรอินเดีย กษัตริย์ในแถบนี้มีความเชื่อมโยงกับประเพณีไวษณพและไสวะ มีการบูชาทั้งพระศิวะและพระวิษณุ รวมถึงเรื่องราวจากรามายณะก็เป็นที่รู้จักกันดีเป็นอย่างมากทั่วประเทศ อิทธิพลของพระพุทธศาสนา ต่อมาพระพุทธศาสนาก็ได้เข้ามาจากอินเดียด้วยเช่นกัน แหล่งข้อมูลระบุว่าการแบ่งแยกศาสนาฮินดูและพระพุทธศาสนาในฐานะศาสนาที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนั้น เกิดขึ้นในภายหลัง โดยมีวัดหลายแห่งที่ยังคงรักษาประเพณีทั้งสองไว้ มรดกโลกของยูเนสโก ปราสาทพระวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโก ความรู้สึกชาตินิยม ประชาชนในประเทศไทยแสดงความไม่พอใจและเรียกร้องให้ยึดปราสาทแห่งนี้คืนให้กับกัมพูชา การเย้ายุ เหตุการณ์ความตึงเครียดครั้งล่าสุดเริ่มต้นเมื่อทหารไทยลาดตระเวนใกล้ปราสาท และมีผู้หญิงบางคนเริ่มร้องเพลงชาติกัมพูชาเสียงดังต่อหน้าทหารไทย ซึ่งฝ่ายไทยมองว่าเป็นการเย้ายุหรือเยาะเย้ยโดยเจตนา ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ การเผชิญหน้าทางทหาร กองทัพของทั้งสองประเทศประชันหน้ากันอยู่ที่ชายแดน และมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิต1คนในเดือนพฤษภาคม บทบาทของจีนมีการระบุว่าจีนให้การสนับสนุนกองทัพกัมพูชาในความขัดแย้งนี้ จีนมีบทบาทและผลประโยชน์ของตนเองในข้อพิพาทชายแดน การถอดถอนนายกรัฐมนตรีไทย นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เปทิงศรีศิวัตรา ถูกศาลสั่งให้ถอดถอนจากตำแหน่งเนื่องจากมีการเปิดเผยเสียงบันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์ กับผู้นำกัมพูชา ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของบิดาเธอ เธอเรียกเขาว่าลุง ในการสนทนานั้นเธอพูดในลักษณะเหมือนจะลดทอนบทบาทของกองทัพไทยในประเด็นชายแดน ซึ่งถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ต่อต้านกองทัพของประเทศตนเอง การสนทนาทางโทรศัพท์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดบริเวณชายแดนที่สูงมาก โดยกองทัพทั้งสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรถูกศาลสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง หลังจากบันทึกเสียงการสนทนาโทรศัพท์ของเธอรั่วไหล ในการสนทนานั้น เธอได้พูดคุยกับนักการเมืองชาวกัมพูชาซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของบิดาของเธอ โดยเรียกเขาว่าลุง และเสนอให้หารือปัญหาชายแดนโดยไม่ต้องผ่านกองทัพไทย การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการบ่อนทำลายประเทศและกองทัพของตนเอง ข้อพิพาทเรื่องวัดพระวิหาร วัดพระวิหารเป็นวัดพระศิวะอายุกว่า 1,000 ปี ตั้งอยู่บนภูเขาบริเวณพรมแดนไทยกัมพูชาและลาว ไทยและกัมพูชาต่างก็อ้างสิทธิ์เหนือวัดแห่งนี้ ในปี 1962 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ได้ตัดสินให้วัดเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบประมาณ 4 ตารางกิโลเมตรยังคงเป็นที่พิพาท เหตุการณ์ที่ทำให้ความตึงเครียดปะทุขึ้นอีกครั้ง ในเดือนกุมภาพันธ์มีสตรีกลุ่มหนึ่งร้องเพลงชาติกัมพูชาเสียงดังต่อหน้าทหารไทย ที่กำลังลาดตระเวนในบริเวณวัด เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นการเย้ายุโดยเจตนาทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนชาวไทย และเรียกร้องให้ยึดวัดแห่งนี้คืนให้กับกัมพูชา ความขัดแย้งทางทหาร กองทัพของทั้งสองประเทศได้เผชิญหน้ากันบริเวณชายแดน และมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิต1คนในเดือนพฤษภาคม มีการกล่าวหาว่าจีนให้การสนับสนุนกองทัพกัมพูชาในความขัดแย้งนี้ ประวัติศาสตร์ของวัด วัดพระวิหารหรือที่เรียกว่าพระวิหาร เป็นวัดพระศิวะอายุกว่า 1,000 ปี ตั้งอยู่บนภูเขาบริเวณพรมแดนไทยกัมพูชาและลาว วัดนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 9 ถึง 11 ในรัชสมัยของอาณาจักรโขม โดยกษัตริย์หลายพระองค์เช่นพระเจ้าชัยวรมัน และพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และ 2 อิทธิพลทางวัฒนธรรม ภูมิภาคนี้เคยอยู่ใต้การปกครองของฝรั่งเศสและแผนที่ในสมัยนั้นไม่ได้ระบุแนวเขตแดนอย่างชัดเจน วัฒนธรรมอินเดียใต้โดยเฉพาะศาสนาฮินดู มีอิทธิพลอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ รวมถึงไทยกัมพูชาและเวียดนาม ผ่านการค้า กษัตริย์ในแถบนี้มีความเชื่อมโยงกับประเพณีไวษณพและไสวะ มีการบูชาทั้งพระศิวะและพระวิษณุ รวมถึงเรื่องราวจากรามายณะก็เป็นที่รู้จักกันดีเป็นอย่างมากทั่วประเทศ มีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บางคนบอกว่าประเทศไทยเคยเป็นส่วนหนึ่งของอินเดีย กัมพูชาก็เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมฮินดูเช่นกัน แต่เนื่องจากความคลั่งไคล้บางอย่างทำให้ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเปิดเผย มีวัดที่เป็นมรดกของศาสนาฮินดูทุกประเทศ ควรร่วมกันอนุรักษ์ไว้ บางคอมเมนต์บอกว่า บอกทีว่าในประเทศไทยประธานาธิบดีโดนปลดเพราะเรียกท่านว่าลุง แล้วยังมากินดื่มอยู่ตรงนี้สรรเสริญประเทศศัตรูอีก สมควรที่เป็นแบบนั้น บางคอมเมนต์บอกว่ารัฐบาลอินเดียได้อนุรักษ์มรดกอินเดียไว้ในกัมพูชามาหลายปีแล้ว และยังใช้งบประมาณในการบูรณะปราสาทนครวัดทั้งหมดอีกด้วย วัดอินเดียทั้งหมดนี้สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 3 ถึง 8 แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ อยากจะขอให้ช่วยกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆค่ะ